รถอีหยังใส่ความไวมีแต่ สามจุดสอง วินาที เป็นรถไฟฟ้าสองบ่อนนั่งคันแรกของ MG มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย มีความโดดเด่นกับประตูปีกนกไฟฟ้า ไฟด้านหน้ามาแบบ แอล อี ดี คือกับตาแมว ส่วนไฟท้ายดีไซน์สปอร์ต มีความเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว ภายในของตัวรถรู้สึกว่าจะเน้นไปบอนผู้ขับขี่เป็นหลัก โดดเด่นด้วยหน้าจอแสดงผล สาม จอเชื่อมต่อกัน ตำแหน่งคอนโซลกลางมีหน้าจอ แอล อี ดี ทัชสกรีน รถ MG Cyberster ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังแฮงถึง ห้าร้อยสี่สิบสี่ แฮงม้า แฮงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร อัตราการเร่งศูนย์หาร้อยใช้เวลาเพียงแต่ สามจุดสอง วินาที แล่นได้ ห้าร้อยสาม กิโลเมตร ขี่ไปกับวังเวียงง่ายดาย เท่านั้นยังบ่พอ รถ MG Cyberster ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวล เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ระบบความปลอดภัย มีลำโพงโบสแปดตัวฮอบคัน มีระบบเซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยเมื่อเปิดประตูในบอนแคบ และที่เด็ดสุดไปกว่านั้น ขับ หกสิบ กิโลยังสามารถเปิดประทุนได้นำ สำหรับไผที่กำลังเบิ่งหารถสปอร์ตไฟฟ้าที่งาม ล้ำ ทันสมัย และ Luxury นี่คือรถ MG Cyberster ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงานที่น่าฮักของพวกเราในเด้อ